เอาล่ะโอเคครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง LEEDOBUK เนาะโอเคว่าวันนี้เราก็กลับมากับเกม Gundam Battle Mobile อีกแล้ว เนาะโดยครั้งนี้ตอนนี้จะเป็นตอนพิเศษนะครับผมตอนนี้เป็นตอนพิเศษอีกแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้จะเชื่อมกับตอนต่อไป เพราะว่าผมวางแผนไว้แล้วว่าตั้งใจจะทำตัวนี้แล้วค่อยแบบ ให้มันพ่วงกับอีกตัวหนึ่งที่แบบจะทำในตัวต่อไปเนาะโอเคครับผมเนาะโดยตัวที่ผมจะทำในวันนี้เนาะมาจากซีรีส์อีกแล้ว ถือได้ว่าเป็นพระเอก หลายๆคนคิด <laughs> หลายๆคนด่ามาตั้งแต่ต้นซีซั่น และในที่สุดในตอนสุดท้ายเขาแม่งกลับกลายเป็นพระเอกโอเคครับผมมาตัวนั้นก็คือตัวของนี่ครับผม ชายผู้ถูกหักหลัง ชายผู้ถูกหักอกและหักหลังจนในที่สุดเขาก็กลายเป็นพระเอกในซีซั่นนั้น <laughs> ผมหยอกนะผมหยอกโอเคเนาะโดยตัวที่ผมจะทำในวันนี้ก็คือตัวของกันดั้มคิมาริสวีดาเนาะ มาตัวนี้เป็นหุ่น3ดาวนะครับผมตัวนี้เป็นหุ่น3ดาวจากซีรีส์กันดั้ม Iron Blood Orphans เนาะ นี่สัญลักษณ์ยังคงของประจำตระกูลนี่ เนาะด้วยตัวของคิมาริสเนาะจริงๆอ่ะดั้งเดิมตั้งแต่ซีซั่นที่1เนาะคิมาริสไม่ได้มีรูปร่างแบบนี้เนาะจะเป็นอีกตัวหนึ่งเลยเดี๋ยวผมจะแปะภาพให้ดู น่าจะเห็นแล้วว่าภาพมันเป็นประมาณนี้เนาะ ด้วยตัวของคิมาริส pilot ของคิมาริสก็คือตัวของกาลิลิเอบรอดดิ้งเนาะ ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นว่าแกพูดนามสกุลของแกเท่าไหร่ก็ ถือว่าได้รู้ก็ไม่นานมานี้เหมือนกันนะ โอเคครับผมเนาะด้วยตัวของคิมาริสเป็น1ใน72กันดั้มที่อยู่ในไอ้สงคราม 3,000 ปีเนาะแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นหมายเลขที่เท่าไหร่เนาะตรงนี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ โอเคตัวของคิมาริสนะฮะเป็นหุ่นประจำตระกูลของ ตัวของกาลิเลโอเลยนะเพราะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นทหารนะเป็นอยู่ในหน่วยของกาลาฮอนอยู่แล้วมันก็เลยแบบ จะไม่แปลกเลยที่ว่า ตัวของตระกูลของกาลิเลโออ่ะเป็นตระกูลที่ มีชื่อเสียง มีชื่อเสียงอยู่แล้วซึ่ง เรียกว่ามีเป็นผู้มีอิทธิพลในหลายๆด้าน กับกาลาฮอนด้วยเนาะก็คงไม่แปลกเลยที่จะมีกันดั้ม สักเครื่องสองเครื่องเป็นแบบอันนี้ของประจำตระกูลน่ะ เนาะโดยตัวนี้เนาะหลังจากอันนี้จะมีการ spoil นิดนึงนะครับผมแต่ว่าจะ spoil มากจะเกี่ยวกับแค่ตัวหุ่นเท่านั้นเนาะ นอกจากภาพที่ผมติดไว้แล้วเนาะหลังจากที่กาลิเลโออ่ะถูกเพื่อนรักของเขาหักเหลี่ยมโหดใส่ถูกไอหมีไอแม็กหมีหักหลังเนาะ ต่อจากนั้นคิมาริสก็กลายเป็นหุ่น แป๊บนึงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูมัน ก่อนที่จะกลายเป็นคิมาริสวีดามันจะ ตัวของไอกาลิเลโออ่ะได้ไปเปลี่ยนหุ่นจน ยกเขาใหม่จนกลายเป็นหุ่นอีกตัวนึงซึ่ง มันไม่มีใครที่แบบจับได้เลยว่าหุ่นตัวนี้มาจากไหนแต่ก็คือโครงข้างในก็ยังมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ว่าข้างในอ่ะก็ยังเป็นของโครงของคิมาริสนี่ กาลิเลโอได้ไปเปลี่ยนจากคิมาริตัวแรกกลายมาเป็นไอตัวของวีดาเฉยๆเนาะซึ่งถามว่าวีดาเท่ไหมผมว่าเท่นะ ผมว่าดีไซน์แม่งโคตรเท่เลย เท่สุดในไอ้กันดั้มไอรอนบัตละผมชอบมากๆเลย เนาะและหลังจากที่โดนตัวของบาบาทอสลูปัสเนาะจัดการเพื่อมาเอาไอ้ตัวบาเอล หรือเอ๊ะไม่ใช่ ผมอาจจะจำผิดเนาะแล้วมันเกิดการต่อสู้อะไรหลายครั้งจน เกาะของไอ้ตัวของวีดาเนาะได้เกิดความเสียหายมาก และทีนี้ตัวของกาลิเลโอก็เลยโอเค กูไม่ใช้ละไอหุ่นล่างอะไรกูยกเขาใหม่เลยก็เลยเอาหุ่นตัวของ คิมาริสกับตัวของโครงข้างนอกของคิมาริสกับโครงของวีดามารวมกันมายำกันจนในที่สุดก็กลายเป็นตัวของคิมาริสวีดา ตัวนี้มันมี story ตัวนี้มี story และตัวต่อไปที่จะทำก็มี story เหมือนกัน เนาะ มาเรามาต่อกันในเรื่องของ combo ดีกว่า มา อาเจ มาเรามาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะครับ แล้วด้วยตัวของคิมาริสถือว่าเล่นง่ายไหมผมว่าเล่นง่ายนะผมว่าเป็นตัวที่ เล่นง่ายเลยและอีกอย่างตอนเนี้ยถ้าเลเวล
戦闘開始。
15มันก็มีแจกฟรีแล้ว
頑張ってくださいね。
โอเคครับผมเรามาดูในจุดนี้ก่อนเรามาดูท่าโจมตีปกติกันก่อนเนาะ ท่าโจมตีปกติ แทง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 ฟาด มาแล้วดู dash หักซ้าย ไปไปหักซ้าย นี่อย่างนี้เขามีดาบด้วยนะ มาพอถึงในระบบนี้เนาะในระบบตรงนี้นะครับผมถามว่าทำไมมันถึงตัวสีแดงเนาะมันไม่ใช่ทรานซัมนะครับผม <laughs> มันไม่ใช่ทรานซัมนะเว้ยมันคือระบบ อารยาชิกิหรือระบบยาน8นั่นเองเนาะด้วยระบบนี้ถามว่าตัวของคิมาริสไอตัวของแมกกิริสอะใช้ได้ยังไงมันมาจากไอตัวของทหารอีกคนที่ชื่อไอครับผมถ้าจากซีซั่นแรกเนาะจะเห็นได้ว่ามีไอทหารคนหนึ่งที่มันชื่อไอเนี่ยที่จู่ๆก็โดนมิคาซึกิเนาะ ปาดเข้าให้เอ้ยไม่ได้ปาดมันอะโดนกระบองมันเข้ามารับตีนแทนไอหมอนี่
戦闘開始。頑張ってくださいね。
แล้วมันก็ ตัวขาดครึ่ง <laughs> ตัวขาดครึ่งเลย โอเคก่อนจะไปตัวขาดครึ่งต่อนะเรามาดู combo กันดีกว่าเนาะเฮ้ยมาดู skill ที่1ก่อนดีกว่า skill ที่1นะครับ น่าจะเป็นการ stun นั่นเองเนาะ
新たな敵部隊が接近中。
เรามาดู combo กันเลย มี ตัวนี้มีอาวุธซ่อนเยอะนะเอาจริงๆจะเห็นไหมฮะไอ้ตรงร่องตรงเนี้ยมันคือมันมีเหล็กซ่อนอยู่นะ หรือว่าเหลี่ยมนะเนาะหลังจากที่ผมพูดว่าอะไรนะตัวของ ตัวของไอเนาะได้เข้ามารับไอ้รับตีนรับอาวุธรับอะไรของมิคาสกิแทนเนาะ ต่อจากนั้นไอ้ตัวของกาลิเลโอก็เก็บซากมันมาเว้ยจริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะก็ควรตายแล้วเว้ยคนปกติที่ไหนมึงตัวขาดครึ่งแล้วมึงไม่ตาย เนาะแต่ถือว่าตอนนั้นอ่ะ ด้วยเทคโนโลยีหลายๆอย่างของกาลาฮอนเนาะมันก็ทำให้แบบว่าไอ้หมอเนี่ยมันยังคงยังมีชีวิตอยู่แต่แค่อยู่ในแบบโหมดเจ้าชายนิทรา ถ้าผม combo ที่2เป็นประมาณนี้ combo ที่2เนาะ มาถ้าดันหลัง ดันหลังก็เป็นประมาณนี้นะ
戦闘エリアに入りました。
เอ๊ะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอลอง
十分に警戒してください。
ถ้าดันหลังก็จะเป็นการเอาโล่มาบังแล้วก็เข้าไปแทงอย่างนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นการฟาดทั่วไปนี่นะฮะเนาะเดี๋ยวให้ฟาดให้ดูนี่
新たな敵部隊が接近中。戦闘エリアに入りました。十分に警戒してください。
ประมาณนี้นะครับเนาะ หรือจริงอ่ะ AI อ่ะถือว่า เป็นคนแรกในมั้งที่แบบทางของกาลาฮอนเนี่ยได้ลองเอาระบบยาน8มาทดลองด้วย ซึ่งมันทำให้มันเกิดเป็นไอ้ mobile suit ผีอะไรไม่รู้ตัวใหญ่ๆนะเดี๋ยวผมจะแปะภาพให้ดูแล้วกัน ได้ครับผมหลังจากที่ตัวของบาบาทอสเนาะได้ทำลายไอ้หุ่นบ้านั้นไปแล้ว มันก็ เกิดว่ากาลาฮอนอ่ะก็ยังคงใช้ระบบนี้อยู่ยังใช้ระบบยาน8เนาะ ยังคงใช้ระบบยาน8อะไรยาชิกิอยู่ ซึ่งต่อจากนั้นตัวของกาลิเลโอเนาะ
戦闘開始。
ก็ได้พิเรนมันไม่ได้พิเรนมันเอามาใช้เองเลย
頑張ってくださいね。
เนี่ยผมนี่ก็จะเป็นการเพิ่มไออันนี้เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มอัตรา critical ให้แบบโจมตีแรงขึ้นอะไรแรงขึ้น เท่านั้นครับผม เท่านั้นเลยแค่เปลี่ยนมาใช้ระบบยาน8เฉยๆครับผม แต่มัน buff หลายอย่างนะซึ่งผมชอบมากเลยตัวของไอ้คิมาริสวีดาที่มันแบบมีระบบอะไรยาชิกิเนี่ย มาเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนนะ เพราะว่าตัวของกาลิเลโอเนาะ หลังจากที่ถูกตัวของ แม็กกิลิสเนาะได้ทรยศอะไรเรียบร้อยแล้วเขาก็คือกลายเป็น เขาก็ถูกเขาปล่อยข่าวเอ๊ะไม่แน่ใจว่าเขาปล่อยข่าวหรือเปล่าแต่เขาถูกเรียกว่าอะไรนะชายที่ตายไปแล้วแล้วเขาก็กลับมาใหม่ ตอนนั้นเขาก็คือกลายเป็นไอ้หนุ่มหน้ากากอะใส่หน้ากากแล้วก็เป็นคนที่จูนระบบแล้วก็ ทำหลายๆอย่างโมหุ่นตัวเองเลยก็คือตอนนั้นก็คือ วิศวกรของกาลาฮอนก็คือตกงานไปก็เพราะไอ้หมอนี่เหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ <laughs> แต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบจัดการอะไรเองหมดเลยทั้งระบบวางระบบล่อระบบ วางระบบอารยาชิกิเองหมดเลย เนาะด้วยอารยาชิกิอ่ะถามว่าตัวของกาลิเลโอใช้แล้วมีผลเท่าของตัวมิคาซึกิหรือเปล่า อันนี้เป็นทฤษฎีที่ผมคิดเองนะครับแต่ก่อนหน้านั้นขอจัดทีมแป๊บ อันนี้เป็นทฤษฎีที่ผมคิดเอาเองเนาะเพราะว่า มันมีตอนนึงที่ว่า มีคนอยากจะขับบาบาทอส มีคนน่ะพี่เลนอยากขับตัวของบาบาทอส แล้ว ถ้าจะขับบาบาทอสอะ ถามว่ามันมีปัจจัยอะไรที่จะใช้อะไรชิกิได้โหดเท่าตัวของมิคาซึกิเนาะ ในเรื่องไม่มีใครที่สามารถใช้ระบบอะไรชิกิได้ดีเท่ากับตัวของมิคาซึกินะ เนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดนะเพราะว่า สองสองดีกว่า จะได้ไล่ๆไปด้วย เพราะว่าการใช้ตัวของระบบอารยาชิกิอ่ะมันจะส่งข้อมูลของตัวหุ่นเข้าที่สมอง ซึ่งถ้าสมองอ่ะไม่สามารถรองรับระบบเหล่านี้ได้ ตายคาที่เลย ซึ่งในจุดนี้กาลาฮอนน่ะอันนี้ผมคิดนะก็คือเอาสมองของไออ่ะมารับหน้าที่รับข้อมูลทั้งหมดเลย แต่มันไม่ได้ว่าถ้าจะทำยังไงให้มันขยับโหดขยับได้ดีหรือสามารถขยับได้ทันใจเนาะก็คือมันยังไม่ใช่เชื่อมแค่สมองเดียวแต่จะเชื่อมกับตัวของกระดูกสันหลังเข้าไปอีก ดังนั้น จะเชื่อมยังไง
出撃準備完了。
ให้มีประสิทธิภาพโหดพอๆกับ
しばらくお待ちください。
หุ่นของตัวบาบาทอสและไม่ส่งผลเสียกับตัวเอง ใช่ครับผมเอาสมองไอมารับข้อมูลทั้งหมดและควบคุมด้วย ตัวของกาลิเลโอเอง อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดนะอันนี้สิ่งที่ผมคิด แล้วผมโอ้กูเจออะไรเนี่ย Double O Quanta ครับผม ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดนะเพราะ ว่าผมจำได้ผมไม่รู้สิมันออกมาตอนไหนอ่ะที่บอกประมาณว่าแบบ ฉันยกร่างกายให้นายเลยไอในจุดนี้ผมก็ยังงงเหมือนกันว่ากาลิเลโอหมายถึงยังไงหมายถึง ตัวของไอควบคุมหุ่นเลยเหรอแต่จากอะไรล่ะเพราะว่ากระดูกสันหลังมันก็ยังเป็นคงเป็นของตัวของกาลิเลโอ ในจุดนี้ผมกลับไปดูหลายรอบผมก็ไม่เข้าใจเหมือนเดิมครับผม
警戒してください。
ก็ถือว่าอันนี้ผมก็ โอ้โอ้บานี่บานี่โอ้โอ้ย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 พี่เซซึนะค่ะพี่เซซึนะค่ะ โอ้ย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 มีแววอ่ะ โอ้โอ้ ขี้โกงอ่ะขี้โกงอ่ะโอ้ ขี้โกงอ่ะ ขี้โกงอ่ะตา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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยอาจจะชนะอยู่อาจจะชนะอยู่ อ้าว เจอกูหน่อยเอ้า แหลกแหลกแหลกกูแหลกเลยเดี๋ยว แบบนี้ต้องหายตัว เอแหลกอะไรอีกแล้วเอแหลกอะไรแล้ว ไอหมอนี่มันคอยช่วยเขานี่ว่า หายตัว <laughs> หายตัว <laughs> แค่นี้ก็หายตัวไปแล้ว วิสัยไว้ <laughs> เฮ้ยเอากูอีกแล้ว อะไรอะ Solar Void in my head เหรอ We the combat not dead รำคาญนี่หมอเนี่ยเอ้ยมึงคิดว่ามึงเก่งๆมากไหมอะฮะเจอกูหน่อยไหมเออ ตาย คิมาริสยังไม่ทันเฉิดฉายเลย อามูโรเร เนาะผม ในส่วนของพวกข้อมูลอะไรพวกนี้ถือว่า ผมไม่ถือว่าไม่ค่อยจะมีอะไรที่แบบ เพราะว่ามันถามว่าตัวระบบมันสำคัญไหมก็สำคัญนะ เพราะว่าไอ้อย่างไอ้ตัวเนี้ยมันมีเนื้อเรื่องของมันผมชอบมากเลยที่เนื้อเรื่องของมันมีความแบบ มันไม่ซ้ำกับซีรีส์อื่นนะแล้วมันดูมีความ the real จริงอะสำหรับตัวของ Iron Blood เนาะ มาอีกตานึงดีกว่าเมื่อกี้คิมาริสของผมยังไม่ได้ทันทำเชี่ยอะไรเลยโดนไอ้หมอนี่ปาดเอาปาดเอา โอ้ เท่วะ ชอบมากเลยตรงไอ้พลาสติกที่มันเป็นแก้วเนี่ยจริงๆอะถ้าเป็นของพวก ไฮเกรดเนาะหรือ RG อะไรพวกนี้ก็จะชอบมากเพราะแก้วมันเยอะรกดีผมชอบ อีกตาหนึ่งแล้วกันอะ สำหรับตัวกาลิเลโอเนาะถ้าพูดถึงกาลิเลโออ่ะ เป็นตัวละครที่ ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่น่าสงสารนะจริงๆ แต่ไม่มีใครน่าสงสารเท่าเทกันดันหรอกโอ้หัวหน้ากูลงไปเป็นมีมเนี่ยทุกวันนี้ยังเป็นมีมอยู่เลย คีโบโนฮานะ ร้องไงต่อวะ ริคุคุง
出撃準備、
เอ๊ะไม่ใช่ริคุสิ
急いでください。
ไอหมอนี่ชื่ออะไรนะรีโตะ รีโตะคุงกดสิ กดเลย ไอหนุ่มนี่ก็มาจากภาคไอรอนบัตเหมือนกันนี่ เออ
出撃準備完了。しばらくお待ちください。
ผมพูดถึงไหนนะอ๋อผมพูดว่าตัวละครกาลิเลโอเนาะเป็นตัวละครหนึ่งที่น่าสงสารจริงๆ เพราะว่า เขาไม่รู้เหี้ยอะไรเลยอ่ะ <laughs> เขาไม่รู้เหี้ยอะไรเลย <laughs> กูไม่รู้เหี้ยอะไรเลยแต่จู่ๆกูก็โดนเพื่อนกูหักหลัง เพื่อนกูแม่งหักหลังหลังแอ่นเลย แม่งชีวิตกูเปลี่ยนตั้งแต่เพื่อนหักหลัง แต่แม่งเป็นคนเดียวที่แม่งรอดในสงครามอะไรอย่างนี้ด้วยนะ มา ตานี้โอเคอยู่ตานี้โอเคอยู่ กาลิโด โฟรบิน
新たな敵部隊
ฉันยกร่างกายนี้ให้นายเลยไอ้ อ้าวไอ้หมอนี่พี่เลน เอ้าเฮ้ยไม่ถึงเฉียดไปนิดเดียวเองอ่ะโอ้ยเฮ้ย <laughs> สตันไอ้บ้านี่ก่อน โอ้โห เฮ้ยเฉียดไป แทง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  เชี่ยงอารยาชิกิ อย่าทำเพื่อนเราอย่าทำเพื่อนเรา โอ๊ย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 เอ้ยขอบใจขอบใจนะลิคุคุง ไม่แน่ อารยาชิกิคือตัวเนี้ยผมชอบมากๆตรงที่แบบ เวลามันตีอ่ะมันตีง่ายอ่ะคือผมชอบมากเลยตรงที่แบบมันเอาไอ้อะไรนะข้อศอกเอ้ยข้อศอกเชี่ยอะไรวะ เอาไอ้อันนั้นอะอะไรนะ เข่าอะไปกระทุ้งคนอื่นอะแล้วมันแรงมันตีแรงนะ แรงแบบเชี่ยๆเลย โอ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 เมเทโอโอเมเทโอ นี่แน่ชาร์จเปลด โอโอเอสไตเลย เอสไตเลยเอสไตเลย มิสไซเลย โอ้ยโอ้ยกันดั้มร้าย หายตัว <laughs> หายตัวจู่ๆก็หายตัว เออไม่ตาย มาเคลียร์กันดั้มจ้ะ เอ้าโทษทีว่า โทษทีว่าพ่อหนุ่ม นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะโยนเดี๋ยวเราจะโยนเดี๋ยวเราจะโยน เดี๋ยวเราจะเพราะเราอยากให้คิมาริมีบทเนาะ จัดเลยพ่อหนุ่มเออเฮ้ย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 ตื้อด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 ื้อตื้อดื้อ ตื้อตื้อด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 ื้อตื้อตื้อดื้อมาทีนี้เหลืออีนั่นละตอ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  ตื้อดื้อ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 ตื้อ ตื้อตื้อ โคตรเท่ ไอ้ยะไอ้ยะจบแบบภาคไอรอนบลัดครับผมแหมไม่อยากเชื่อเลยว่าอีกฝั่งจะหยิบบาบาทอสมาเนาะ เฮ้ยเหลือเชื่อจริงๆเพื่อนเรา หยิบบาบาทอสมาเหมือนรู้ว่าเราจะทำอัดคลิปอยู่เนาะ <laughs> โอเคครับผมเนาะก็จบไปแล้วเนาะกับการเล่นกับตัวของคิมาริสวีดาเนาะเป็นไงบ้างครับผม ผมว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ และมันเป็นตัวหนึ่งที่ดีไซน์สวยมากๆเลยนะ ซึ่งถามว่าผมชอบไหมผมชอบมากเลยตัวนี้ โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆเนาะ คราวนี้ผมไปซ้อมมาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคอนเทนต์จากผมด้วยนะครับผม โอเคฮะ โอเค ไม่มีแล้ว เจอกันใหม่ในตอนต่อไปจ้า ตอนต่อไปก็คงรู้นะฮะว่าคงเป็นตัวอะไร แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย